เอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูนะคะเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยนะคะที่จังหวัดสกลนครกันบ้างค่ะ ภาคีเครือข่ายจังหวัดสกลนครค่ะร่วมปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ค่ะลดอุบัติเหตุลดความสูญเสียตามแนวทางขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ที่บริเวณลานจอดรถหน้าบริษัทสยามโกลบอลเฮาส์จำกัดมหาชนสาขาสกลนคร นายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ผู้ราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 จังหวัดสกลนครและวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติประจำปี 2566 ซึ่งศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนและองค์กรภาคีเครือข่ายด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนจังหวัดสกลนครร่วมกันจัดขึ้นโดยกำหนดช่วงการรณรงค์นะคะเข้มข้น 7 วันแห่งความปลอดภัยค่ะระหว่างวันที่ 29 ธันวาคมนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 4 มกราคม 2567 ค่ะตามแนวทางขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุเพื่อเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสูญเสียจากภัยพิบัติสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนนให้ประชาชนพร้อมเตรียมรับมือภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครค่ะก็ได้อ่านสารนายกรัฐมนตรีเนื่องในวันป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติพร้อมให้โอวาทและเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนปีใหม่พ.ศ. 2567 โดยมอบหมวกกันน็อกหมวกนิรภัยนี่แหละค่ะให้กับศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนระดับอำเภอตลอดจนมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคและปล่อยขบวนรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยด้วยค่ะ
ด้านนายเกรียงไกรจิตธรรมค่ะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสกลนครนะคะในฐานะเลขานุการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดสกลนครค่ะก็ได้กล่าวว่าในช่วงปฏิบัติการเข้มข้น 7 วันแห่งความปลอดภัยจังหวัดสกลนครนี้นะคะมีเป้าหมายนะคะในการลดจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุค่ะจำนวนผู้เสียชีวิตและจำนวนผู้บาดเจ็บลงนะคะไม่น้อยกว่า5% โดยพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนมักจะมาจากผู้ขับขี่ที่ใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนดค่ะแล้วก็รวมไปถึงไม่สวมหมวกนิรภัยและดื่มแล้วขับนั่นเองค่ะไปฟังเสียงท่านเกรียงไกรจิตธรรมค่ะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสกลนครค่ะ
เนื่องจากเป็นเส้นทางหลักนะครับเราก็จะมีการสำรวจจุดเสี่ยงต่างๆของจังหวัดสกลนครแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นแขวงทางหลวงแขวงทางหลวงชนบทนะครับแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับดำเนินการแก้ไขจุดเสี่ยงให้มีความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัด ติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์นะครับตัดแต่งกิ่งไม้ต่างๆนะครับแล้วก็ดูสัญญาณไฟต่างๆให้มันมีความพร้อมในการ รองรับการเดินทางพี่น้องประชาชนให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ
นี่แหละค่ะต้องบอกว่าทุกพื้นที่นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะคะ กับการเตรียมความพร้อมนะคะ ในเรื่องของการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะ เน้นย้ำกันทุกปีนะคะว่าเรื่องของการขับขี่นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถจักรยานยนต์นะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะได้สวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะอย่าประมาทไม่ใช่บอกว่า
ใช่ ค่ะ
ไปบ้านเพื่อนใกล้ๆเองอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะขับขี่อย่างระมัดระวังแล้ว แต่อย่าลืมว่าผู้ร่วมสัญจรนี่แหละค่ะที่อาจจะประมาทนะคะ
ค่ะ ใช
ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
่
รวมไปถึงเรื่องดื่มแล้วขับ
ค่ะ
นี่ก็รณรงค์กันทุกปี
ใช
นะคะ
่
ก็อย่านะคะ ถ้าดื่มแล้วช่วงเฉลิมฉลองปีใหม่แบบนี้ นอนที่บ้านเพื่อนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ให้นอนก่อน <chuckles>
<laughs> นอนเลยนะคะ ไม่ต้องขับขี่กันในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ